ก็สวัสดีชาว FIFA ทุกคนกันด้วยนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม fifa 24 ในโหมดผู้เล่นนะครับผม ก็เป็นโหมดที่เราสวมบทบาทนะครับเป็นนักเตะนะครับผมเออซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งชื่อนักเตะนะครับแล้วก็ต้องเลือกสัญชาตินะครับ หรือว่า เกิดหรือว่าเราอยู่ประเทศอะไรนั่นเองครับผมที่ได้เป็นประเทศไทยนะครับผมเออก็ ของเรานะครับเราก็จะเล่นถนัดเท้าขวานะครับ เล่นเป็นเท้าขวาแล้วก็เล่นเป็นด้านหน้านะครับ ก็คือปีกนั่นเองนะครับผมเออก็ก่อนอื่นเลยเราก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เราก็ต้องแต่งตัวนะครับผมเออแบบว่าแต่งทรงผมอะไรอย่างนี้เนาะ
Thousand years later. Six and
เออครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเลือกนะครับซึ่งผมจะเล่นเป็นลีกอังกฤษนะครับผมจะเล่นเป็นฟูลแลมนะครับผมเออก็จะเล่นเป็นแบบว่าทีมที่แบบต่ำๆหน่อยนะครับ เปิดมานะครับผมผมก็แบบว่าฝึกไงก็คือต้องฝึกก่อนนะครับเออซึ่งนักเตะฟูลแลมผมแทบไม่รู้จักใครเลยนะเอาจริงอ่ะ ไม่รู้จักใครเลยเออเอาง่ายๆไม่รู้จักใครเลยคือโค้ชผมก็ไม่รู้จักนะครับโค้ช ฟูลแลมคืออะไรชื่ออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำนะ
All right, lads, bring it in.
ครับ
I just want to say welcome to the new faces joining us.
มาแล้วนะ ครับผมนี่ไงผมมาแล้ว
Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad.
เนี่ยหัวชมพูนี่แหละครับผมเออเป็นไงนี่ก็คือโค้ชครับอันนี้ก็น่าจะเป็น
Welcome.
ผู้ช่วยนะ เออน่าจะประมาณ
All right, enough of that.
นี้นะครับ
On with you.
มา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 
All right, mate. The rest is up to you.
เนี่ยโค้ชเขา เดินมาหาผมนะครับ แล้วก็แบบว่า เยี่ยมแบบว่าจงพยายามไปกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคือไม่รู้ครับแปลแปลมั่วนะครับ เออครับมาแล้วนะครับผมก็มาในแบบทีมฟูลลัมนะครับผมก็ทีมสี่ดาวนะครับเออลีกอังกฤษนะครับผมลีกพรีเมียร์ลีกนั่นแหละเออ โอ้ครับมาแล้วนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องแบบว่า ซ้อมอะไรอย่างงี้ไหมเออเดี๋ยวดูพวกค่าทักษะอะไรก่อนครับ โอเคเดี๋ยวอัพอัพไปก่อนนะครับ โอเค ไม่มีแรงมากนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแบบว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวดูครับ เราอยู่อันดับที่สิบของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้คือยังไม่เริ่มแข่งนะครับโอเคครับมาเริ่มเกมแรกเลยนะครับสัปดาห์ เราจะได้เริ่มในวันที่เท่าไหร่วะ อ้าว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 โอเคครับเราได้มาในวันที่ ยี่สิบสองครับเราได้เจอทีมอะไรไม่รู้นะครับในไม่ใช่ลีกอังกฤษนะครับอันนี้เราไปเล่นลีกอื่นนะครับเออก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเล่นนะครับทุกครั้งครับเราก็ต้องซ้อมนะครับแบบลงไป แบบว่าลงไปแบบทดสอบฝีฝีเท้าอะไรอย่างเงี้ยเออ โอเค ก็การทดสอบฝีเท้าก็ชิวๆครับ มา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 แล้วมา ฮึบฮึบ ก็คือต้อง ให้เราเราต้องได้ A นะครับเออเราต้องได้ A ถึงจะดีนะครับ อันนี้ยังง่ายอยู่นะครับ เพราะมันเป็นแบบเริ่มต้นนะครับ เออ ก็ขออนุญาตฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับ เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เนี่ย เราได้เต็มแล้วครับ คือหลอดเต็มเขียวเนี่ยก็คือได้ A แล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะมาดูค่าพลังกันก่อนนะครับ ค่าพลังต่างๆนะครับ ผมก็ขออนุญาต ไม่เจาะจงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ผม เออก็ ช่วยแนะนำมาด้วยนะครับ คือผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็ งั้นเดี๋ยวเราอัพเป็นนี้ เป็นยิงนะ อัพเป็น shooting แล้วกันนะ เออ ก็ขออนุญาต อัพ shooting นะครับผม เพราะว่าเราแบบ เราเป็นสายยิงอยู่แล้ว เออ เราอัพเป็น shooting เลยแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก speed อะไรอย่างงี้ไหม พวก speed หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ่อ อัพ shooting หรือว่าอัพอะไรดีวะ อัพ shooting แล้วกันนะครับ เออ เออมันอัพยังไงวะ อย่างงี้ไหม อันนี้คือ fishing finishing อะไรเนี่ย ฮะ แล้วเราเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยวเราเป็นอันนี้สุดเลย นี่ อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม คือผมก็ยังไม่รู้อะไรมากครับ อ้าว เอาแต่แค่นี้ โอเค โอ้ครับ พอโม่มาสักพักนะครับ ผมก็มาขอซื้อนะครับ พวกแบบคอร์สเรียนเสริมอะไรอย่างงี้เนาะ เออ น่าจะเป็นพวกคอร์สเรียนเสริมนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นพวกสายธุรกิจลงหุ้นอะไรอย่างงี้มั้ง เออ ก็พร้อมกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเริ่มแข่งกันแล้วนะครับ ก็ ไปแข่งกันเลยนะครับ match day วันนี้นะครับ เราก็ได้เล่นในนาทีที่ ห้าสิบแปด นะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับ เราเปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับผม มา แค่นั้นแหละ ตอนนี้สกอร์ก็เรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบนะครับ มีแววที่จะโดนยิงนะเมื่อกี้ แต่ก็โกเราปัดมาได้นะครับ ไอ้เขียวมา สวยจัด เฮ้ย โอ้โห เกือบอีกแล้วนะครับ ทำไมมีแววเหมือนจะโดนยิงก่อนเลยครับ มีแววเหมือนจะโดนยิงนะเมื่อกี้ เออ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เขาได้เปิดมุมมา จังหวะนี้ยังไง เราได้บอลแล้วครับ กระชากครับ อย่างนี้ ออนทัวร์ทั่วไทยครับ กระชากครับ พาทัวร์ครับ โอ้โห แทงมั่วไปหนึ่งทีนะครับ เฮ้ย เพื่อนเรา เพื่อนเราดักบอลมาได้ครับ จังหวะนี้ยังไง ขอบอลครับ อย่างจังหวะนี้ยังไง โอ้โห ชนคาน เฮ้ย โอ้โห เราก็นำมาได้ครับ สองต่อศูนย์ เลยนะครับ จังหวะนี้ จริงๆ ผมควรได้สกอร์นะเมื่อกี้ แต่แม่งชนคานว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ไปคมคานซะงั้นนะ ไม่เป็นไรเว้ย เอาใหม่ มาดิ แย่งบอลแย่งบอลแย่งบอลสวยจัดมาดิออนตัวไทยออนตัวไทยกระชากครับจังหวะนี้ยังไง กระชากครับกระชากกระชากครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โห ทำไมผมไม่ล็อกวะเมื่อกี้เอาใหม่ครับจังหวะนี้สไลด์มั่วครับ เฮ้ยเพื่อนดักบอลได้ขอบอลดิอ้าวอ้าวอ้าว ไปแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ย โอ้โห มันยิงงอไง มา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  ขอบอลขอบอล ส่งดิจ่ายโอเคครับตอนนี้ยังไงแทง เอามาดิโอ้อะไรครับเนี่ยทีม มาครับจังหวะนี้ผมได้บอลแล้วครับจังหวะนี้ยังไงกระชากครับกระชากครับจังหวะนี้ยิง โอ้โหสามศูนย์มาดิครับก็มาดิครับผม อ๋อ ยิงไปเลยครับสามศูนย์ใส่เบอร์เก้าซะด้วยเป็นไง เออมีรอยสักด้วยเป็นไง มาดิ ดักบอล จังหวะนี้ยังไงได้สวนมาดิ เออสวยจัด หลอกสวยจัดหลบสวยจัดอย่างอย่างนี้ยังไงเราได้สวนแล้วเป็นไงเอายังไงครับเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่จ่ายนะครับ ทีมไม่จ่ายเลย เฮ้ยแย่ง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  มาดิได้ครับสไลด์ล้มมาดิได้บอลละโอ้โหทีมแย่งเอาจากตีนนี่ก็โอ้โหเกิน เลือกถูกจริงๆเลยว่าที่เลือกทีมนี่นะ มาดิ ขอบอลแล้วโอ้โหไม่ มาดิครับจังหวะนี้ยังไงได้หรือเปล่าโอ้โหหมดเวลานะครับก็เราเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์นะครับผม เออเป็นไง ก็ ต่ออีกสักเกมแล้วกันนะครับผมเออ ต่ออีกสักเกมนะครับ เราก็เอาชนะมาได้สามต่อศูนย์นะครับต่อสักเกมเลยนะครับผม เฮ้ยมาต่อเลยนะครับผมผมก็ได้ลงในนาทีที่ ประมาณ เท่าเดิมนะครับประมาณเท่าเมื่อกี้นะครับประมาณหกสิบครับ มาดิ เราก็ได้เล่นในนาทีที่หกสิบสามนะครับเออในหกสิบสามมาดิ ตอนนี้สกอร์ก็ศูนย์อยู่นะครับ เออเราแย่งบอลไม่ได้ว่ะ เอาดิ สไลด์ครับสไลด์ไม่โดนบอลครับ โดนแต่ลมครับจังหวะนี้ยังไง ได้บอลครับเพื่อนดักบอลได้ ขอบอลครับขอบอลครับโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหโดนสไลด์อย่างเดียวเลยครับมาดิ โอ้โห ฟรีคิกนะครับเมื่อกี้คือเขาสไลด์เรานะเออ มา จังหวะนี้ยังไง เอาแล้วไง โอ้โหมาดิมาดิเฮ้ย ยังไงยังไง เข้าไหม เข้านะครับผมโอ้โหสกอร์เรานำมาหนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับอ่าเป็นไง มาดิ เราไม่ดูนะเราไม่ดู replay นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ยิงนะเออ มาดิมาดิปึ๊บแย่งบอลครับจังหวะนี้ยังไงบอลอยู่กับเราแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเพื่อนจะส่งไหมเอ่ยเพื่อนไม่ส่งนะครับล็อกอย่างเดียวเลยมาดิส่งกลับหลังไปก่อน มาดิ ส่งครับ ขอบอล เพื่อนโอ้โหเอ้ยโอ้โหเกือบอีกนิดนึง ไม่ทันครับ เรียกบอลครับจังหวะนี้ยังไง เอ้ยส่งไหมเอ่ยส่งครับจังหวะนี้ยังไง พลิกบอลยิงโอ้โหคมคมครับ นำมาสองต่อศูนย์เลยนะครับผมโอ้โห ยิงแบบคมคมจังหวะนี้ยังไง เตะเสาธงโชว์ไปหนึ่งที โอ้โห โคตรสุด เดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับผมจังหวะนี้ยังไงแทงพลิกโคตรสวยไปดิ เตะด้วยเท้าขวานะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับ โอเคครับไล่บอลครับเออวิ่งเออมาดิ ไม่ได้นะครับ เอ้ยหลบสวยจัดมาดิ ทีมทีม เออมาดิได้บอลอีกแล้วครับโอ้โห เสียบอลไปอีกแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรเอาใหม่ อ๋อครับตอนนี้เขาเราก็ได้มาแล้วครับเราสองต่อศูนย์อยู่แล้วสกอร์ไม่เพิ่มแล้วก็ไม่โดนยิงนะครับ มาดิ จังหวะนี้ยังไงเราจะได้สกอร์เพิ่มอีกหรือเปล่าไม่ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ โอ้ยครับเราดักบอลมาได้กลางสนามนะครับ จังหวะนี้ยังไงเหลืออีกโอ้โหเพื่อนไม่ส่งครับ เพื่อนไม่ยอมส่งให้ตอนแรกอ่ะ เฮ้ยโดนยิงโดนปะเนี่ยโดนเปล่าไม่โดนครับ เออส่งเหมือนจะโดนนะส่งเหมือนจะโดน ยังไง ยังไง โอ้โหไม่โดนนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีนะครับผม เราก็ชนะแล้วนะครับโอเค เราตัวเตี้ยนะครับเราโมโหบอลไม่ได้นะครับโอเคครับขอบอลนะครับ แทง ขอบอลนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกินมาดิขอบอล อะไรอ่ะโอ้โหอะไรทีม มาดิ มาดิขอบอลละ โอ้โหไม่ได้นะครับเฮ้ยโดนหรือเปล่าโดนไหม เอาแล้วไง เฮ้ยเอามาดิขอบอล ออนโทษไทยโอ้โหหมดเวลาก่อนครับหมดเวลาครับโอ้โหแม่งเสียดายจัดหมดเวลา ก็เอาชนะมาได้แค่สองต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าชนะนะครับผมอ่า
All aspects of the game. They defended well.
โอ้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไปต่อกันใน อี พี สอง เลยนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ อี พี สอง ครับผม ก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ